สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน สัปดาห์นี้เด็กๆเรียนในหน่วยอาหารดีมีประโยชน์ค่ะ วันนี้คุณแม่มีนิทานสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆฟังด้วยนะคะ ชื่อเรื่องว่าฟักแฟงตะลุยแดนผัก แล้วก็มีกิจกรรมไข่เจียวแสนอร่อย มาให้เด็กๆลองทำด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องฟักแฟงตะลุยแดนผัก เช้าวันนี้อากาศดีจังเลย ฟักแฟงเดินเข้าไปในสวนของคุณปู่ โอ้โห สวนคุณปู่มีผักเยอะแยะไปหมดเลย แต่เอ๊ะ มีผักอะไรบ้างนะ น้องฟักแฟงไม่รู้จักชื่อผักเลยค่ะ ทำยังไงดีล่ะเนี่ย สวัสดีจ้าน้องฟักแฟง อ้าว พี่เป็นใครเหรอคะ พี่ชื่อแครอท พี่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากเลยนะ มีแคลเซียม เบต้าแคโรทีน ช่วยบำรุงสายตาด้วยละจ้า นี่ลูกอะไรคะ พี่ชื่อฟักทองจ้า ช่วยบำรุงสายตา ผิวพรรณ เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย สวัสดีน้องฟักแฟง พี่เป็นใครคะ พี่ชื่อผักกาดขาว หากน้องทานพี่เข้าไป จะช่วยแก้ไข้ได้ด้วยละจ้า แล้วนี่อะไรคะ ทำไมมีสีม่วงยาวแบบนี้ พี่ชื่อมะเขือม่วงจ้า ช่วยกระตุ้นระบบขับถ่าย บรรเทาอาการท้องผูก เอ๊ะ นู่นผักอะไรคะ อยู่ใต้ต้นไม้นั่น พี่ชื่อเห็ดจ้า มีวิตามินสูง ช่วยในการดูดซึมแคลเซียม เสริมสร้างกระดูกและฟันด้วยนะ ว้าว มีลูกบอลสีแดงด้วย ไม่ใช่จ้า พี่ชื่อมะเขือเทศ พี่มีประโยชน์เยอะเลยนะ มีวิตามินเอสูง รสเปรี้ยว กระตุ้นน้ำย่อย แก้อาการคอแห้งจ้า ส่วนพี่ชื่อต้นหอม ช่วยขับเหงื่อ ลดไข้ บำรุงหัวใจค่ะ อุ๊ย แล้วนี่ใครคะเนี่ย สีเขียวน่ากลัวจัง พี่ชื่อบรอกโคลี่จ้า ถึงพี่จะหน้าตาไม่น่ารัก แต่พี่มีประโยชน์เยอะนะ ทั้งช่วยต้านอนุมูลอิสระ ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกาย บำรุงผิวพรรณและสายตาได้ดีเลยละจ้ะ โอ้โห พี่ๆผักมีประโยชน์เยอะจังเลย ต่อไปนี้น้องฟักแฟงต้องทานผักเยอะๆแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณพี่ๆที่ช่วยแนะนำชื่อผักและประโยชน์ของผักแต่ละชนิด ให้น้องฟักแฟงได้รู้จัก บ๊ายบายค่ะพี่ๆทุกคน กิจกรรมไข่เจียวแสนอร่อย
สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้ครูแนทจะพาเด็กๆมาทำไข่เจียวแสนอร่อย เราไปดูกันเลยนะคะ ว่ามีส่วนผสมอะไรกันบ้าง 1. ไข่ไก่ 2. น้ำมันพืช 3. ซอสปรุงรส 4. ต้นหอม ต้นหอมช่วยขับเหงื่อลดไข้แล้วก็บำรุงหัวใจค่ะ 5. แครอท แครอทมีแคลเซียม เบต้าแคโรทีน และช่วยบำรุงสายตาค่ะ ต่อไปเราไปดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยนะคะ วันนี้คุณแน็กเลือกใช้ไข่ไก่2ฟองนะคะเด็กๆ ตอกไข่ใส่ในถ้วย แล้วก็ตีไข่ให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเด็กๆใส่ซอสปรุงรส1ช้อนชานะคะ แล้วก็ตีไข่ไปค่ะ จากนั้นคุณแน็กจะใส่ผักลงไปนะคะ วันนี้คุณแน็กใส่ต้นหอม สีเขียว 2 ช้อนชาค่ะ แล้วก็ใส่แครอทสีส้ม 2 ช้อนชานะคะ วันนี้คุณแน็กเลือกใช้กระทะไฟฟ้านะคะ หากที่บ้านของเด็กๆมีเตาแก๊ส ให้คุณพ่อคุณแม่จุดเตาแก๊สให้เด็กๆนะคะ ต่อไปคุณแน็กจะใส่น้ำมันพืช 3 ช้อนชาค่ะ 1 2 3 แล้วก็รอให้น้ำมันร้อนนะคะ พอน้ำมันร้อนแล้วนะคะ คุณแน็กก็จะเทไข่ใส่ไปในกระทะไฟฟ้าค่ะ จากนั้นเด็กๆก็พลิกไข่ไปมาได้เลยนะคะ ตอนนี้ไข่สุกแล้วนะคะเด็กๆ คุณแม่จะตักไข่ใส่ในจาน นี่ค่ะเด็กๆ ไข่เจียวแสนอร่อยของเราได้แล้วนะคะ คุณแม่จะนำมาทานกับข้าวสวยร้อนๆแบบนี้ค่ะ เด็กๆอย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่ทำไข่เจียวแสนอร่อยแบบนี้ที่บ้านนะคะ สำหรับวันนี้คุณแม่ขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ